ฟันทุกอย่างที่ขวางหน้านะคะ
โอ้ครับ
ป้าละมุนวิสารอายุ 67บอกนี่ไงอยู่ร้านขายของชำมันมาเนี่ยมันมาในนี้ชื่อนายทัศนะอายุ
อ้าว เออ
33โน่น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 
อืมครับ
อยู่ที่รถคันแดงนู่นน่ะมาเอามีดมาฟันกระจกรถแตกละเอียดเลยโอ๊ยทำยังไงดีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบลกระสมอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงา
อ๋อ ครับ อื มครับ
บ่ายเมื่อวานเอา ป้าเขาบอกว่าฟันทำไมเขามาฝากขายรถ
เออ
เอา ไม่หยุดเลยค่ะกระจกหน้าโอ้โหแตกหมดอะกระจกข้างก็แตกป้าก็ขายของอยู่นึกในใจว่า
อา อืม
ทัศนะมันจะแวะมาร้านป้าหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยประ
ครับ โอ๊
ตูปิดไม่ทันเอาฟันรอบคันเลยค่ะไม่รู้ว่าไปแค้นใครมาแล้วตอนแรกเนี่ยนะ
ย อา ครับ
ก็ฟันต้นไม้ไปแล้วด้วยเหมือนจะกำจัดวัชพืชแต่ก็ไม่ใช่ค่ะแล้วมาฟันรถป้าเห็นท่าไม่ดีแล้วเพราะว่ารถเนี่ยมันไม่ไกลจากร้านป้าเลยค่ะและแถมยังมีแกลลอนน้ำมันอีกอ้าวฟันเนี่ยต้นไม้ต่ออีกอ้าวฟันต้นไม้หูดูสิ
อื มครับ เออ
มีดหรือพระไม่รู้นะยาวมากคุณสวิตดู
เออครับ
ป้าแกก็ตะโกนจนสุดเสียงค่ะแต่ก็ถอยร่นเข้าไปอยู่ในร้านแล้วนะคะบอกว่ามันมีน้ำมันแล้วบอกก็ไม่รู้เพราะว่าเห็นมันเอาน้ำอะไรสาดๆไปที่ตัวรถหรือมันจะเผาอ้าวถ้าเผารถคันนี้เรื่องใหญ่เลยรถเขามาฝากขายอะไรนี่
อืมครับ
เอามาจริงๆป้าบอกว่านี่ทัศนะมันเข้าเอาแล้วพังของป้าแล้วถึงตัวป้าจนได้ค่ะป้าบอกท่าไม่ดีแล้วป้าหนีไปหลังร้านนะคะและในคนนี้ก็ฟันต่อละข้าวของอาละวาดไปหมดนะคะ
เออ อ๋อครับ อื
ชั้นพังของพังป้าบอกอยู่ไม่ไหวและรออยู่ให้มันฟันได้ยังไงก็หนีออกไปค่ะไปแจ้งตำรวจสน.ตะกั่วทุ่งบอกว่าตำรวจมาหน่อยเถอะมาจับตัวทัศนะไปมาระงับเหตุหน่อยค่ะเหตุการณ์อย่างนี้มันเกิดจากอะไรก็ไม่รู้นี่อ้าวหมด
ม อ๋อครับ อ๋อ
ป้าเขาบอกว่าทุกวันนี้ไม่ได้จะขายดีนะแล้วก็มาเจอแบบนี้บ่อยค่ะ ทัศนะมาบ่อยดูอาการป้าเท้าเอวอย่างนี้เลยมันมาบ่อยและที่มาคราวนี้นะคะมันมาอาละวาดคือมามันไม่เคยมาดีหรอกไม่เคยมาซื้อของอะไรมาครั้งนี้มาฟันรถแล้วมีแกลลอนน้ำมันจริงๆแต่จริงๆน่ะใจทัศนะมันจะเผาเนี่ย
อืมครับ อ๋อ เออ อื มครับ
ฟัน คือรถคันนี้ไม่ได้เป็นปรปักษ์อะไรกับทัศนะเลยค่ะเพียงแต่ว่าคลั่งแล้วจะเผารถคันนี้ราดน้ำมันแล้วแต่ลืมไฟแช็กค่ะไม่มีไฟแช็กเลยไม่ได้เผาแต่รถเนี่ยแตกหมดเลยนะคะกระจกหน้ากระจกข้างนะโอ้ไม่ต้องคงต้องขายมันแล้วค่ะและทำไมนายทัศนะถึงเป็นแบบนี้เอาละจนมุมเมาค่ะ
เออ อื มครับ อ้าว เออ อืมครับ อา น่านอีกแล้วครับ
เมา ตำรวจก็อยากรู้ว่ามันเมาอะไรเดี๋ยวต้องไปตรวจฉี่นะคะหรือว่าตรวจเลือดจะม่วงไม่ม่วงไม่รู้แต่อาการเนี้ย
เออ เออครับ อา
จากที่เราเล่าข่าวไม่น่าจะเมาเหล้าอ่ะคือคลั่งดีดขนาดนี้นะคะ
อืมครับ เออ
มีทุกหัวระแหงค่ะอ้าวแจ้งข้อหาไปเลยนะคะบุกรุกเคหสถานมีอาวุธติดตัวก็คือมีดพระประจำกายเนี่ยค่ะเข้าไปในเมืองหมู่บ้านก็ถือว่าเสียหายไปเยอะ
อื ม อา ครับ อืมครับ อ๋อ
เอาตัวไปสงบสติอารมณ์ที่สภ.ตะกั่วทุ่งแต่ที่ชาวบ้านเขาอยากเห็นนะคือไม่ใช่ว่าไปเดี๋ยวกลับมาอีกอ่ะปล่อยตัวออกมาอีก
อืมครับ เออ อืมครับ
ป้าละมุดเขาบอกว่าตอนนี้อยากเอามันไปบำบัดเลยหรือไงก็ได้ค่ะเพราะว่ามาประจำโอ้โหชีวิต
นะ อืมอืมครับ นะ ครับสังคมนี่นะ ไม่น่าไว้วางใจนะครับอยู่ยากขึ้นทุกวันนี่นะ
ไว้ใจใครไม่ได้อะ
จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3ช่อง9โมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย คุยขโมงบ่าย 3 โมง